สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพอเพียงนะคะ แปรงฟันไฟฟ้านะคะ
เอออวดอายมากเลยค่ะ
ไม่ปวดอ่า นั่นนะคะ มันจะพอถึงสองนาทีนะคะ มันจะแบบหยุดไปเลยก็คือว่า อ่า ฟันจิ้มไว้อ่า อย่าไปเร็วสิคะ อืม อืมหุบหุบอ่า นั่นแหละ หุบฟันไว้ เออ นั่นแหละ ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ฟันสั่นเลยอ่ะ
ฟันสั่นอะไรอ่ะ อ่า โอเค อย่าไปเร็วสิคะ ให้มันทำงานด้วย อืม ดีไหมคะ อ่า เรายังไม่ชิน แต่ถ้าได้ชินแล้วก็จะรู้สึกสบายเลยค่ะ อืม ด้ามจับถนัดมือดีค่ะ แปรงฟันของ ออร่าบีค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก <laughs> ออร่าบีนะคะ
เจ็บมากเลยค่ะ